ครับสวัสดีพี่น้องลุงทองก็ได้ เบิ่งข่าวเนาะครับผมได้เบิ่งข่าว ได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวจากพี่ๆน้องๆที่เพิ่นได้ลงมาในคลิปเนาะครับผม นี่ลุงทองก็ดีใจนำเกษตรกรอยู่เนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นที่ปลูกมันเนาะครับผมได้ยินข่าวว่า ทาง ไอ้ประเทศเพื่อนบ้านเฮาเพิ่นสิรับซื้อมัน บ่อั้นว่าซั่นเนาะครับผมรับซื้อมันจากประเทศไทยเฮา บ่อั้นก็ ดีใจเนาะครับผมดีใจแทนกับเกษตรกรชาวไร่มันทุกท่านทั่วประเทศไทยเฮาเนาะ ที่ได้ ราคามันสิได้ดีขึ้นนะครับผม อย่างน้อยๆก็ให้ให้ให้ขั้นต่ำที่สุดก็ให้อยู่ที่สองบาทห้าสิบก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ได้ยินข่าวว่าจังซั่นล่ะครับผมว่าเพิ่นสิ รับมันไทยเข้าไปแบบบ่อั้นเลยว่าซั่นเนาะครับผมก็คือประเทศ จีนเพื่อนเนาะครับผมเพิ่นสิ รับมันไทยเข้าไปอย่างหลายเลยเพิ่นว่าซั่นเนาะครับผม ตามที่ลุงทองได้ฟังคลิปฟัง อันนี้พี่น้องเฮาเพิ่น ได้แพร่ภาพออกมาเนาะครับผมได้เว้าออกมาสู่ให้เฮาฟังเนาะครับผมลุงทองก็ได้ติดตามรับชมนำเพื่อนเนาะครับลุงทองก็เอามา เว้าให้พี่น้องได้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะครับผมสำหรับ เกษตรชาวไร่มันทุกท่านเนาะครับผม มันเฮาก็สิได้มีราคาแหน่ก็สิบ่ได้ ไอ้ ราคาตกต่ำคือจัง ช่วงนี้เนาะครับผม บาทลุงทองก็อยู่ที่บาทเก้าสิบเนาะครับผมเป็นมันรวมเด้อพี่น้องเป็นมันรวมเนาะครับจะลงแป้งก็ อยู่ที่ ไอ้แป้งวัดได้อยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ได้สองบาทห้าสิบเนาะครับผม เนาะครับลูกชายเอาไปขายมื้อก่อนนี่ก็ได้ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพิ่นก็ได้สองบาทเจ็ดสิบ เนาะพี่น้องได้สองบาทเจ็ดสิบสองบาทแปดสิบอยู่ ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับลงแป้งเนาะครับผม ถือว่าพอได้อยู่ เนาะครับแต่ว่ามันรวมบาทลุงทองก็อยู่ที่บาทเก้าสิบเนาะครับผม บาทเก้าสิบก็ลุงทองก็ว่าดีอยู่ได้ <laughs> ก็บ่ได้ก็บ่ได้ถือเกินเนาะครับผมก็ยังว่าดีอยู่ เนาะครับผมตันละพันเก้าฮะ เฮ็ดจังไดมันเนาะพี่น้องเนาะ ของกินบ่ได้ปลูกแล้วก็ต้องขายเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องสู้กันไป บาดนี้ได้ยินข่าวมาแบบนี้ก็ รู้สึกว่าดีใจขึ้นเนาะพี่น้องเนาะดีใจขึ้น เป็นปีนี้หรือปีหน้าก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะก็ให้มีราคา อย่างน้อยก็ขอให้ มีช่วงมันหน้าออกนี่คือสิเข้าท่าอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ลืมตาอ้าปากกันได้ทุกคนอยู่เนาะครับผม ถึงสิบ่ได้หลายก็ พอไปได้เนาะพี่น้องก็พออยู่ได้เนาะครับผมเอาพออยู่ได้ยังดีนะครับผมแม่นว่าอยู่บาทสี่สิบบาทห้าสิบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อืมมันก็บ่ไหว ค่ารถไถกับค่าคนงานก็หมดแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะแต่สำหรับลุงทองนี่เว้าภาพรวมๆเด้อครับเด้อซึ่งสำหรับลุงทองก็ ลุงทองก็เฮ็ด ไอ้แบบครอบครัวของเจ้าของเนาะครับผมบ่ได้ จ้างไผดอกพี่น้องลุงทองเฮ็ดเอาเจ้าของเนาะคนเจ้าของรถเจ้าของ นะครับผมก็เสียแน่แต่ค่าแรงกับค่าน้ำมันเจ้าของครับผม อยู่กันไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอ่ะเก็บมาฝากมาเล่าให้พี่น้องได้รับฟังแต่เพียงส่ำนี้ครับผมดีใจนำ เกษตรชาวไร่มันทุกท่านเนาะครับเนาะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ